สวัสดีครับตองหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม molerat3dcatcher อีกแล้วนะครับ วันนี้ ผมพกทุนมา 1,000 นะ เอามาแก้มือหน่อย กับเมื่อวาน โดนแย่งไปหมดนะ วันนี้มาเอาคืนนะ ต้องได้ครับวันนี้ ว่าแล้วเราไปกันเลยดีกว่าครับ มา เราจะตีเท่าไหร่ดี ขอน25ไป ตัวไหนดีครับ นี่ก่อนเลย โอ้ยมาครับ ราชาหน่อย โอ้ยแตกเฉย แตกดีครับ
That's not what a gentleman
บวกมาแล้วฮะ โคตรคุ้ม นี่เก็บไปเรื่อยๆครับ วันนี้เราต้องได้ ไม่ได้เราจะไม่ยอม
That's not what a gentleman.
นั่นแหละครับ โอ้ย เดี๋ยวเลือกตัวตีกัน เอากบก่อนแล้วกัน เฮ้ย กบไม่แตก อย่าทำอย่างนั้น เปลี่ยนตัวก็ได้ ตัวเล็กก่อนก็ได้ เดี๋ยวก่อน ตัวนี้ยังไง แตกครับ นี่ครับ ตุ่นพระราชายังไง โอ้ยเขาได้ เราอะ นิ่งกิ๊บ อ้าวแตก แตกเฉย มาครับ ไปต่อครับ ยังไง ตัวไหนดี นี่ตัวนี้ครับ 3 ทีเรียบร้อยฮะ โอ้ยบวกรัวๆครับ ขนาดตัวเล็กนะเนี่ย ตัวอะไรดี นี่กบ อ้าว ไปตีกระต่ายโดนแตกเฉย ครับ ตุ่นระเบิดได้ไหม ไม่ได้ เอาตุ่นพระราชาดีกว่า นี่ยังไง แตกไหม เรียบร้อยครับ แตกครับ บวกหนักๆครับวันนี้ เฮ้ย โดนลัดไปเหรอเมื่อกี้ ไม่เป็นไร ยังมีกำไรอยู่ครับ ไปต่อครับ นี่ โอ้โหบวกรัวๆครับวันนี้ ยังไงครับ ไม่แตกครับ นะรอครับ ตีตัวอะไรดี นี่ตัวนี้ ยังไง นี่เอาตัวเล็กก็ได้วะ ครับ เก็บให้หมดครับตัวเล็กนี่อัศวิน เรียบร้อย บวกหนักๆเขาวันนี้ โดนลาดไปแล้ว ตัวนี้ยังไง ไม่แตกครับเขาได้ไป ตัวนี้ได้ไหม โอ้โหเขาได้อีกแล้ว
That's not what a gentleman.
ตัวนี้ยังไง
That's not what a gentleman.
แตกไหมต้นใหญ่ นิ่งกิ๊บ ไม่แตกฮะ นี่ครับ กระต่ายออกมาอีกแล้วครับ ตัวเล็กแตกบ่อยมาก เอาเป็นว่า วันนี้ผมพอแค่นี้ก่อนดีกว่าครับผมได้กำไรมาเยอะแล้วนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ